รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6 ถึง 12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับเป็นไงกันบ้างครับสบายดีกันไหมเอ่ยนะครับวันนี้มาเจอกับครูฟีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยครูฟีนะครับก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกับนักเรียนนะครับนะโอเคนะครับวันนี้สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมโยคะนะครับหรือว่าการยืดเหยียดในรูปแบบของกิจกรรมโยคะนั่นเองนะครับไปดูกันเลยครับ มาแล้วครับโอเคครับวันนี้นะครับจากกิจกรรมนะครับโยคะนะครับวันนี้ครูก็จะมาแนะนำนะครับ การยืดเหยียดแบบ ในท่าโยคะนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาเรียนรู้การหายใจในโยคะกันเลยนะครับก็คือการหายใจเข้าลึกๆนะครับแล้วก็หายใจออกยาวๆนะครับ ในระหว่างนั้นนะครับเราก็มีการเปลี่ยนท่าไปด้วยนะครับหายใจเข้าอีกท่าหนึ่งแล้วก็หายใจออกอีกท่าหนึ่งนะครับนะแล้วก็ ทีนี้เนี่ย การหายใจเนี่ยมันจะช่วย นวดนะครับอวัยวะภายในท้องของเราได้นะครับอย่างเช่น เรา ไม่ค่อยสบายท้องนะครับเราก็สามารถหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะครับทำแบบนี้นะครับ ประมาณ 3-4-5 ครั้งนะครับ ท้องของเราก็จะดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูพร้อมแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเสื่อนะครับนะแล้วก็แต่งตัวพร้อมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าที่1กันเลยนะครับท่าที่1นะครับคุณครูขออนุญาตหันไปทางนี้นะครับนะ โอเคนะครับท่าที่1ก็คือชื่อท่าฟองน้ำครับท่าฟองน้ำนะครับโอเคเรามาดูกันเลยครับ โอเคนะครับให้พวกเราเนี่ยยืดเท้าแล้วก็นอนสบายๆนะครับเนี่ยนอนผายมือข้างลำตัวนะครับ ขออนุญาตครับ นะครับนอนแบบนี้นะครับนอนแบบนี้นะครับหายใจเข้าครับ หายใจเข้านะครับ แล้วก็หายใจออกครับ ในระหว่างนอนนะครับหายใจเข้ายาวๆนะครับแล้วก็กั้นไว้ แล้วก็หายใจออกครับ โอเคทำแบบนี้นะครับประมาณ3ครั้งนะครับนะโอเคนะครับ1ท่า3ครั้งนะครับโอเคนะครับเราไปดูท่าที่2กันเลยท่าที่2นะครับง่ายๆเลยนะครับก็คือให้พวกเราเนี่ยนั่งนะครับ ยืดเท้านะครับนะอันนี้ก็คืองอตัวนะครับนะง่ายๆเลยนะครับ แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับโอเคทีนี้หายใจเข้าลึกๆนะครับ หายใจเข้า นะครับแล้วก็ พอลึกแล้วนะครับก็คือค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้าครับ แล้วก็หายใจออกครับ ครับ ขออีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับพร้อม ลงครับหายใจเข้าครับ หายใจออกนะครับนะ โอเคทำแบบนี้3ครั้งนะครับนะ3ครั้งโอเคครับ เรามาดูในท่าที่3นะครับนะท่าที่3นะครับก็จะเป็นท่าที่ พวกเรานะครับรู้คุ้นเคยกันดีก็คือท่าแมวนะครับแมวเนี่ยมันอยู่ยังไงครับโอเคเดี๋ยวมาดูท่าแมวนะครับท่าที่3นะครับ ให้พวกเราเนี่ย นอนลงไปก่อนนะครับนะยืดเท้าไปข้างหลังนะครับแล้วก็นอนลงไปก่อนนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆยกตัวขึ้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขยับแขนนะครับให้ ขนานกับหัวไหล่เรานะครับสองข้างแบบนี้นะครับแล้วก็ ให้พวกเราเนี่ยท่านี้นะครับก็จะใช้ลำตัวเราเป็นหลักเลยนะครับก็คือ จะให้หลังของเราเนี่ยลงแบบนี้นะครับนะ ลงแบบนี้แล้วก็ สูงครับ แบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมหายใจเข้านะครับพร้อม1 2 3แล้วก็หายใจออกครับ ผ่อนคลายนะครับหายใจเข้าครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือท่าที่3นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือท่าแมวนะครับก็คือแมวเนี่ยเวลามันตื่นนอนเนี่ยมันก็จะทำท่านี้นะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับท่าที่4นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับท่าที่4เป็นยังไงนะครับวันนี้นะครับจะเป็นท่านั่งอย่างเดียวนะครับนะ จะเป็นท่านั่งโอเคนะครับท่าภูเขานั่นเองนะครับโอเคเรามาดูท่าภูเขาเป็นยังไงนะครับก็คือภูเขาเนี่ย ให้พวกเรามันจะคล้ายๆกับแมวนะครับนะอันนี้ก็คือในแบบของนั่งนะครับมันจะมีแบบยืนด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยครูจะสอนแบบ นั่งนะครับแบบ ที่ใช้พื้นทั้งหมดเลยนะครับนะ โอเคนะครับเรามาดูนะครับ ให้พวกเราเนี่ยยืดตัวให้ตึงก่อนนะครับปึ๊บเสร็จแล้วนะครับค่อยๆนะครับยกตัวทั้งสองแล้วก็ก้าวมา เท้าทั้งสองข้างนะครับจะอยู่ข้างลำตัวแล้วก็ ชิดแบบนี้นะครับแล้วก็หายใจเข้าลึกๆนะครับพร้อมขยับมือนิดนึงนะครับโอเคพร้อม 1 2 3หายใจเข้าครับ ค้างไว้นะครับแล้วก็หายใจก็ออกครับ ก็ทำอีกครั้งหนึ่งครับ โดยที่เท้าของเราเนี่ย ต้องตึงนะครับต้องตึงนะครับแล้วก็ก้มหัวลงนะครับหายใจเข้า หายใจออกนะครับ โอเคนะครับครูทำให้ดูแค่2ครั้งนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับท่าต้นไม้นะครับวันนี้ก็จะเป็นแบบนั่งนะครับ โอเคเรามาดูท่าต้นไม้กันนะครับท่าต้นไม้เนี่ยให้พวกเราเนี่ยนะครับ ค่อยๆนะครับ นั่งสมาธินะครับแบบนี้นะครับปึ๊บ เสร็จแล้วหายใจเข้าลึกๆนะครับพร้อมผายมือไปข้างๆนะครับ ท่าต้นไม้ หายใจเข้าลึกๆครับ แล้วก็หายใจออกครับ อันนี้ก็คือท่าต้นไม้นะครับโอ้ ได้แรงมากเลยนะครับวันนี้นะครับดูครับ เหงื่อแตกนะครับ เหงื่อออกเยอะมากนะครับโอเคนะครับสำหรับนักเรียนนะครับที่อยู่ที่บ้านนะครับตอนนี้นะครับก็ ลองไปทำดูนะครับขอท่าละ3ครั้งนะครับแล้วก็ ให้พวกเราเนี่ยทำแล้วก็ ชวนคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องนะครับมาทำนะ ทำร่วมกัน สำหรับการส่งงานนะครับขอแค่ วันนี้นะครับครูให้การบ้านนะครับขอ1ท่าเท่านั้นนะครับขอ1ท่าเท่านั้นแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย อัดนะครับ1ท่านั้นนะครับ นะ ทำเป็น3ครั้งนะครับก็คือเลือกมา1ท่านะครับแล้วก็ทำเป็น3ครั้งนะครับก็คือหายใจเข้า ออก1ครั้งหายใจเข้าออก1ครั้งนะครับแล้วก็หายใจเข้าออก1ครั้งนะครับก็คือ3ครั้งนั่นเองนะครับ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับนักเรียนนะครับเราก็ได้ดูไปแล้วใช่ไหมล่ะครับกิจกรรมที่เราได้ดูไปแล้วนะครับนะเป็นกิจกรรมโยคะนะครับซึ่งมันจะ เรียนแบบธรรมชาตินะครับซึ่งถ้าเรามองในรูปแบบของอิสลามนะครับนะอิสลามส่งเสริมนะครับให้เราเนี่ยดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ครูคิดไปถึงการละหมาดนะครับนะการละหมาดในรูปแบบของท่าต่างๆเลยนะครับมันสามารถช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลายได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของละหมาดนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ครูก็ ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะครับ ทำกิจกรรมตะกี้นะครับนะ สนุกนะครับแล้วก็ หลังจากนี้นะครับก็ให้พวกเราเนี่ย ออกกำลังกายนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ออกกำลังกายได้ครับ ในรูปแบบของโยคะก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ กดไลค์ให้ครูด้วยนะครับ